สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึก Honda BR-V ปี 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นล่าสุดจาก Honda ที่กำลังมาแรงในตลาดหากคุณกำลังมองหารถ SUV สำหรับครอบครัวที่ผสมผสานสไตล์สมรรถนะ และราคาที่เข้าถึงได้อย่างลงตัวติดตามชมรีวิวนี้ได้เลย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Honda BR-V ปี 2026 ดูดุดัน และมีสไตล์กว่ารุ่นก่อนๆ ด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและกันชนดีไซน์โฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกทันสมัยแบบ SUV ด้านข้างโดดเด่น ด้วยเส้นสายที่เรียบหรูซุ้มล้อที่บานออกเล็กน้อย พร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วเสริมความแข็งแกร่งให้กับรูปลักษณ์ภายนอกส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์หรูหราและกันชนดีไซน์สปอร์ตให้ความรู้สึกหรูหราแต่แฝงไปด้วยความดุดัน โดยรวมแล้ว Honda ได้มอบรูปลักษณ์ SUV ระดับพรีเมียมให้กับ BR-V ให้ความรู้สึกทันสมัยและมั่นใจ จะขณะขับขี่บนท้องถนน ในส่วนของภายใน Honda BR-V ปี 2026 ได้รับการออกแบบ โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและการใช้งานจริงเป็นหลัก ภายในห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 7 คน พร้อมเบาะนั่งแบบ 3 แถวเบาะนั่งหุ้ม ด้วยผ้าคุณภาพสูง และเบาะนั่งคนขับปรับระดับความสูง ได้เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นแผงหน้าปัดดีไซน์ทันสมัยสะอาดตาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบปรับอากาศและพื้นที่เก็บของ กว้างขวาง Honda มุ่งเน้นการสร้างห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นสะดวก ก็สบายและใช้งานได้จริงทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Honda BR-V ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC ขนาด 1.5 ลิตร ที่ให้สมรรถนะที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันให้กำลังสูงสุด ประมาณ 121 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT คุณภาพการขับขี่น่าประทับใจระบบช่วงล่างของ Honda มอบความสมดุลระหว่าง ความสบายและการควบคุมที่ดีเยี่ยมบนถนนขรุขระอัตราการประหยัดน้ำมัน ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนในชีวิตประจำวันพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาและตอบสนองฉับไวช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในสภาพถนนในเมืองที่คับแคบ พร้อมรักษาเสถียรภาพบนทางหลวง เมื่อพูดถึงราคา Honda BR-V ปี 2026 ถือว่ามีราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดระดับเดียวกันราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5.5 ล้านรูปีปากีสถานสำหรับรุ่นพื้นฐานขณะที่รุ่นท็อปพร้อมฟีเจอร์ครบครันมีราคาสูงถึง 6.5 ล้านรูปีปากีสถาน เมื่อพิจารณาถึงฟีเจอร์ความสะดวกสบาย และความน่าเชื่อถือแล้ว BR-V ถือเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่คุ้มค่าคุ้มราคา สรุปแล้ว Honda BR-V ปี 2026 เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่มีสไตล์ใช้งานได้จริง และรอบด้านเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางความสะดวกสบาย และประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนฟีเจอร์ และความปลอดภัยที่ทันสมัยด้วยชื่อเสียงของ Honda ในด้านความน่าเชื่อถือ และราคาที่เข้าถึงได้รถ SUV คันนี้จึงคุ้มค่าอย่างยิ่งหากคุณกำลังวางแผนซื้อรถใหม่ในปีนี้ รีวิววันนี้บน Auto Vibes Hub จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อรับรีวิวรถยนต์อัปเดต และเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์เพิ่มเติมติดตามวิดีโอถัดไปของเราได้เลยเราจะนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดสเปค และข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญขอบคุณที่รับชม